นะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมเจเกมเมอร์นะครับ แล้วคลิปนี้ผมจะมาสอนโหลด Cookie Run จีนนะครับ แต่ว่าผมจะโหลดในคอมนะครับ BlueStacks เคยโหลดใน Android ก็หาวิธีอื่นกันเองนะครับขั้นแรกเปิดมา Google Chrome เดี๋ยวผมให้ลิงก์เว็บนี้ไปนะครับ โอเคคุณก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดอ่ะ มันก็อยู่ที่ไหนก็ ดูเอาเองนะครับ โอเคครับของผมมันโหลดเป็นไฟล์นี้นะครับ ไฟล์จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ คุณเพียงแค่กดเท่านั้นนะครับ มันก็จะขึ้น แต่ว่าคุณต้องเปิด BlueStacks เอาไว้นะครับ แล้วก็นะครับ ก่อนที่คุณจะเล่นได้ คุณต้องมาสมัครก่อนครับ อีเมลนะครับ คุณจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นอีเมล อะไรก็ได้ มีนั่นนึงนะครับ เนี่ย นะครับ วิธีสมัครเดี๋ยวผมให้เว็บลิงก์ของเว็บนี้ไปด้วยนะครับ ลืม บันทึกเว็บป่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ใน description นะครับ คุณสมัครตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคุณพอคุณเสร็จแล้วอ่ะ คุณจะได้ไอตัว QQ นะครับ ก็คือเป็นการสมัคร QQ อ่ะ นะครับ พอคุณ ขึ้นมาบน BlueStacks อ่ะ นะครับ นี่ BlueStacks ของผมนะครับ โอเค แล้วนี่นะครับ นี่คือ Cookie Run จีนนะครับ พอคุณโหลดมาปุ๊บ คุณเข้าไปเลยนะครับ ของ Android ผมยังไม่รู้นะครับ ผมหมายถึง Android ในโทรศัพท์นะ Android ในคอมนี่ก็คือผมกำลังสอนแบบคอมอยู่นะครับ โอเค เพราะผมไม่มีโทรศัพท์แบบ Android นะครับ โอเค รอแป๊บนึงนะครับ มาแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ โอเคครับ คลิปก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค ไม่ดู โอเคครับ เนี่ย คุณเปิดเข้ามามันก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เหมือนของไทยนะครับ แค่ไม่มีบางตัวนะครับ ตัว adjust ก็ยังไม่มี ไม่มียังหลายตัวนะครับ background อ่ะ ก็คือเซิร์ฟก็ ทางเซิร์ฟจีนเนี่ยเขารีบมากนะครับ ยังเพิ่ง patch 2.0 เองนะครับ ก็ 2.0.0 โอเค ตอนนี้เพิ่ง UPDATE มาแล้วนะครับ โอ้ย โอเคครับ ใครมันโทร Garena มาวะ ก็ วันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม วันหนึ่งนะครับ ตอนนึงนะครับ อัดคลิปอยู่ เอ้าเขียนเป็นอัดคลิปอยู่เฉยเลยโอเคครับ มา ดูก่อนนะครับ ก็ตอนคุณเข้ามาคุณจะต้องใส่ ID QQ นะครับ ก็ของผมมีสมัครไปแล้วนะครับ มันจะให้ล็อกอินคุณใส่ QQ แล้วก็ password ที่คุณสมัครไปนะครับ ในเว็บนี้เนี่ยครับ คุณสมัครอะไรไปก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ โอเค แล้วก็ ตอนเริ่มมานะครับ มันจะแจกตัวคุกกี้รสเอสกิโม <coughs> แล้วก็ตัวหยดทองให้นะครับ ของไทยอ่ะ ต้องเชิญเพื่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าผมขอบอกเลยนะครับ คุณถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าเพชรเยอะขนาดนี้ แต่ความจริงแล้วนะครับ ของอ่ะก็แพงโคตรๆเลยนะครับ เนี่ยดูแต่ละตัว background ตะกี้หน้าคุณเห็นมีเยอะใช่ไหมครับ แต่ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในภาคนี้ ของจีนนะครับ ตัวคุกกี้นินจาจะเป็นเกรด A นะครับ ส่วนตัว คุกกี้รสซอมบี้จะเป็นเกรด S นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ค่อนข้างดีอยู่ ก็ด่านของมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะแป๊บหนึ่ง อัพ ก่อน โอเคครับ ไป เดี๋ยวผมขอใช้ fast start นะครับ คุณ อันเนี้ยคุณสามารถกดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่สามารถตั้ง อะไรได้นะครับ คุณกดให้มันกระโดดไม่ได้ปุ่มในคีย์บอร์ดอ่ะ ผมก็เลยต้องใช้เมาส์ ซึ่งมันยากนะครับ ใครมีโปรแกรมช่วยเม้นมาด้วยนะครับ โอเค เพลงก็ตอนนี้ก็เหมือนของไทย แต่ว่ามันก็รีบไปหน่อยนะครับ ของจีนนี่ก็โคตรแหลกเลยนะครับ <coughs> ไม่สิ ในคอมนะครับ แหลกพอๆกับของไทยเลยอะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เรื่องแหลกไม่ใช่ปัญหา ปัญหาก็คือมันกดปุ่มโดยใช้คีย์บอร์ดไม่ได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยผมก็เลยต้องกระโดดใช้เมาส์ ผมอาจจะรวนอะไรบ้างนะครับ ก็ปกติผมจะไม่ซนถ้าเกิดว่าผมเล่นในโทรศัพท์ นี่บนทางของเขาจะไม่เหมือนกับของไทยนะครับ เนี่ย <coughs> โอเคครับ จากที่คุณเห็นก็ด่านมันจะแตกต่างไปจากของไทยมากๆนะครับ เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นเหมือนกับซีซั่นแบบหน้าตาเดียวกันเลยนะครับ เหมือนกับซีซั่นเดียวกัน แต่ว่าความจริงแล้วยังเพิ่ง 2.0 เองครับ เล่นยากมากๆนะครับ แต่ก็ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปด่านป่านะครับ มันง่ายกว่าของไทยเยอะหรือไม่ก็ของเกาหลีเยอะมากนะครับ เอาจริงๆอ่ะ เพราะว่าเราแค่ต้องมาถึงไอ้ด่านทะเล กลางวันนะครับ โอเค ครับ ก็ ทางตัวคุกกี้รันจีนนี่ผมขอบอกเลยนะ ฟีเจอร์นี่ถึงแม้ว่ามันจะดีนะครับ ฟีเจอร์ดีแต่ว่ามีปัญหาไปหน่อย ก็คือคุณกดใช้ คีย์บอร์ดกดไม่ได้นะครับ โอเค ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองดูนะครับ อันนี้ BlueStacks นะครับ เล่นในโทรศัพท์ Android อ่ะ ง่ายกว่าเยอะมากนะครับ ตัวไหน unlock วะ โอ้ย วิธี unlock ลืมบอกไปนะครับ จะว่าไปวิธีการ unlock คุกกี้ตัวละครน่ะ มันก็แตกต่างจากของทั่วไปด้วยนะครับ นี่ ก็มีระบบ VIP อยู่เยอะนะครับ มี VIP หลายขั้น เอ้า กดอะไรไม่ได้เลย อ๋อ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ผมลืมไปเลยนะครับ ก็ผมได้ทำการสร้างกลุ่มนะครับ เพิ่งสร้างตะกี้นี้เอง โอเคครับ ก็ ครึ่งชั่วโมงผ่านมานะครับ ก็ เพิ่งจะมาสร้างคลิปที่จะสร้างได้นะครับ โอเค ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครอยากเข้ามาก็เดี๋ยวให้ ID ไว้ใน Description เหมือนกันนะครับ โอเค